สวัสดีครับวันนี้ขอนำเอาความรู้เกี่ยวกับการรักษาอาการแน่นหน้าอกนะครับ อาการแน่นหน้าอกก็คือจะเกิดตรงบริเวณกลางอกนะครับ เกิดจากการที่มีการขาดเลือด ของกล้ามเนื้อหัวใจนะครับแล้วก็ มี เหตุ เนื่องมาจากการที่ เส้นเลือดในหัวใจเนี่ยมีการ ตีบ แล้วก็เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอทำให้เกิดอาการแน่นหน้าอก อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครมาเหยียบตรงกลางหน้าอกนะครับ อีกอาการหนึ่งที่ เป็นอาการที่น้อยกว่า คือแค่เรารู้สึกว่าเราเจ็บแป๊บๆตรงบริเวณ หน้าอกข้างซ้ายเนี่ย แต่ว่า พอเราสมมติว่าเราเดินเดินไปแล้วรู้สึกปวดแป๊บขึ้นมา เหมือนกับว่ามันจะเป็นตะคริวอะไรประมาณนี้แล้วก็ต้องหยุดเดิน สัก นาที2นาทีแล้วก็เดินได้ใหม่เนี่ย ก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้ไปรักษาได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นอาการเริ่มต้นของอาการ ของคนที่จะมี เรื่องของหัวใจขาดเลือด ก็ได้นะครับ แล้วก็วิธีการที่จะใช้นี่ก็คือการใช้ การกำจัดน้ำเหลือง ที่มันเสียที่มันคั่งค้างอยู่ในร่างกายของเราครับ วิธีการนี้นี่มันจะช่วยแก้ปัญหาของ การอักเสบ ซึ่งมีหลายๆโรคนะครับที่เกิดจากการอักเสบจากการคั่งของ น้ำเหลืองนะครับเป็นต้นว่าโรคเกาต์โรครูมาตอยด์โรคพุ่มพวงโรคแพ้ภูมิตัวเอง โรคด่างขาว โรค ต่อมทอนซิลอักเสบ หรือว่าแม้กระทั่งโรคมะเร็งนะครับมันก็เกิดจากการที่ น้ำเหลืองเนี่ยมันไปคั่งอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายแล้วก็เกิดการอักเสบขึ้นในที่สุดนะครับ แล้วก็ ในที่นี้ก็คือโดยเฉพาะในคลิปนี้ก็คือจะพูดถึงเรื่องของการรักษา อาการ แน่นหน้าอก ที่เกี่ยวกับการขาดเลือดในหัวใจนะครับ วิธีการลด น้ำเหลืองหรือกำจัดน้ำเสียน้ำเหลืองออกจากร่างกายเราก็สามารถใช้วิธีการของการ พันผ้านะครับ พันผ้าตรงบริเวณที่มีอาการบวม โดยมากก็จะเป็นบริเวณแขนบริเวณขานะครับเพราะว่าน้ำเหลืองมันจะไปสะสมบริเวณนั้น คือโดยหลักการก็คือน้ำเหลืองจากบริเวณตาตุ่มเนี่ย มันจะมีการสะสมแล้วก็ มีการ กำจัดออก มีการไหลย้อนขึ้น ข้างบนจาก บริเวณตาตุ่มขึ้นมาบริเวณเข่าถึงบริเวณขึ้นมาตรงบริเวณขาหนีบ ขึ้นไปที่หัวใจ เข้าไปที่ ไตแล้วก็ขับออกทางกระเพาะปัสสาวะนะครับ แล้วก็ถ้ามันมีการขับ ที่ ดีเพียงพอทันกับการที่มีน้ำเหลืองเสียเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่มี ปัญหาร่างกายแต่เมื่อร่างกายเรามีอายุมากขึ้นเนี่ย การขับน้ำเหลืองนี่ก็จะ ด้อยลงไปนะครับมีอาการเสื่อมของส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ เราก็สามารถที่จะช่วยร่างกายเราในการขับน้ำเหลืองด้วยการใช้ผ้าพัน ตรงบริเวณ ขาตรงบริเวณแขนตรงบริเวณขาตรงบริเวณแขน วิธีการนี้คิดค้นโดย ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วิชัยเอกทักษิณนะครับซึ่ง เป็นบุคคลที่ถือได้ว่าเป็นต้นตำรับของภูษาบำบัดนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการกำจัดน้ำเหลืองแล้วก็ถือว่าเป็นบุคคล คนแรกในโลกก็ได้นะครับที่คิดวิธีการ พันผ้าเพื่อกำจัดน้ำเหลืองออกนอกร่างกาย การพันผ้าเพื่อกำจัดน้ำเหลืองออกนอกร่างกายเนี่ยเกิดจากการที่ประมาณ20ปีที่แล้วเนี่ย มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งเนี่ย เข้ารับการผ่าตัด จากที่อื่นนะจากโรงพยาบาลอื่นแล้วก็ เธอเข้ารับการผ่าตัดเกี่ยว กับ มดลูกนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็มีปัญหาเรื่องของการบวมน้ำเหลืองตรงบริเวณขา ขาเธอก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งว่า เธอมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเป็น100 กิโลนะครับแล้วก็ อาจารย์ นายแพทย์วิจัยเอกทักษิณก็คิดค้นวิธีการกำจัดน้ำเหลืองโดยการพันผ้า ตรงบริเวณแขนตรงบริเวณขาของเธอแล้วก็สามารถที่จะลด น้ำเหลืองลดน้ำหนักให้กับเธอได้90กิโลกรัมภายใน40วันแล้วก็หลังจากนั้นอาจารย์ก็ใช้วิธีการนี้มา ก็เรียกว่ามา แอพพลาย ใช้กับ โรคอื่นๆนะมีการค้นพบต่อมาว่าวิธีการกำจัดน้ำเหลืองเนี่ยมันสามารถที่จะไปแก้ปัญหาของคนที่มีปัญหาของโรคเกาต์โรครูมาตอยด์โรค พุ่มพวงโรคด่างขาวได้นะครับ คือใช้วิธีการเดียวกันก็คือ โดยหลักการก็คือตราบใดที่เราไม่มีน้ำเหลืองข้างในร่างกายเราก็ไม่มีการอักเสบเราก็ไม่เจ็บป่วยจาก โรคต่างๆที่เกิดจากการอักเสบ แล้วก็วิธีการเดียวกันนี้ จะต้องใช้ด้วยกันกับการทานอาหารที่เป็นเจ คืออาหารที่เป็นเนื้อเนี่ยอาหารที่เป็นผลิตภัณฑ์จากสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลา นมชีสไข่เนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้เกิดการ อักเสบมากขึ้นไปในร่างกายแล้วก็เป็นการเพิ่มน้ำเหลืองที่เสียให้กับร่างกาย วิธีการอย่างเดียวก็คือ ทานเจนะตัดอาหารที่มาจากผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทั้งหมด แล้วก็ มารวมกับการพันผ้านะครับ ในกรณีที่ท่านมีอาการบวมบริเวณแขนบริเวณขา ก็สามารถที่จะพันผ้าได้ แต่ถ้าไม่มีบริเวณไม่มีการบวมอะไรทั้งสิ้นก็สามารถที่จะทานเจอย่างเดียวได้นะครับ อาการ แน่นหน้าอก ตรงบริเวณกลางอก นะครับ หรือว่าเป็นอาการของ หัวใจขาดเลือด หรืออาการที่เบากว่านั้นก็คือปวดแปลบๆตรงบริเวณอก ตรงด้านซ้ายนะตรงที่หัวใจเราอยู่นะครับ ก็สามารถที่หายได้โดยการทาน พวก อาหารที่เป็นเจนะครับ ก็ สามารถเอาวิธีนี้ไป ปรับใช้ได้นะครับ แล้วก็ หลัง ตอนจบวิดีโอเนี่ยผมจะมี ตรง end screen ตรงท้ายวิดีโอเนี่ยท้ายคลิปก็จะมี การแสดงวิธีการพันผ้า ซึ่งสามารถเรียนได้จากคลิป การรักษาโรคสะเก็ดเงินนะครับ เข้าไปดูในวิดีโอจะมีการ สาธิตวิธีการพันผ้า แล้วก็สามารถที่จะ ทำได้ด้วยตนเองที่บ้าน ก็รักษาตัวเองได้ หรือรักษา คนที่เรารักหรือว่าผู้ใหญ่ได้นะครับ แล้วก็อีก วิดีโอหนึ่งก็จะเป็นการลด ไขมันในช่องท้อง ผมให้ชื่อว่าการลดเอว 1-2 นิ้วภายใน1เดือน 1-2 นิ้วภายใน1เดือนนะครับ โดยการใช้ เจลเย็นมารัดตรงบริเวณ ท้องนะครับ ท้องที่มันมีไขมันเยอะๆเนี่ย มันสามารถที่จะลดไขมันได้ด้วยการใช้เจลเย็น ซึ่งมีคำอธิบายหลักการ อยู่ในคลิปด้วยนะ ก็ไป ลองไปชมดูได้นะครับ คือร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีการสะสมของไขมันนะครับ แล้วไขมันเนี่ย มันจะไปกินพื้นที่ของตับ ก็คือมันไปแทรกเข้าไปในเนื้อตับ คือเนื้อตับเนี่ยก็จะสูญเสียไปเรื่อยๆ แล้วก็มันจะไป เบียดกับพวกไต ไตมันก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆ มันก็จะฝ่อลงไปเรื่อยๆ ทำให้เราเป็นโรคไตได้ในอนาคต มันจะไปกินเนื้อที่ของปอด เราหายใจก็ลำบากมากยิ่งขึ้น กินเนื้อที่ของหัวใจ หัวใจก็ทำงานได้ ด้อยลงนะครับ แล้วก็ไปสร้าง ไอ้ความดันภายในช่องท้อง ทำให้เกิดความดันโลหิตสูง ตับอ่อนก็ทำงานได้ด้อยลงไป ตับอ่อนก็คือเป็นตัวผลิตอินซูลิน เมื่อมีไขมันไป รบกวนเนี่ย การผลิตอินซูลินเนี่ยก็จะทำได้น้อยลง แล้วก็ตับอ่อนนี่ก็สามารถที่จะฝ่อลงได้เหมือนกัน ด้วยการที่มีการสะสมของ ไขมันในช่องท้องนะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับ 2 คลิปตอนจบนะครับ การรักษาสะเก็ดเงินเกี่ยวกับการพันผ้า แล้วก็ การลดหน้าท้อง การลดเอว 1-2 นิ้วภายใน 1 เดือนนะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ คนที่ เริ่มรู้สึกว่าเริ่มมีอาการ เจ็บแป๊บๆตรงบริเวณหน้าอก หรือว่าโดยเฉพาะผู้ใหญ่คนที่เรารักเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้ไป ช่วยท่านได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ แล้วก็เมื่อนำไปใช้แล้ว เห็นจริงว่ามัน ใช้ได้จริงนะครับ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิป เพื่อสุขภาพที่ดีๆ สำหรับทุกท่านต่อไปนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม Jirapan Subannapan